เยเรมีย์บทที่ สี่สิบสี่ ประณามความดื้อดึงจะนับถือรูปเคารพ พระวจนะมายังเยเรมีย์เกี่ยวกับพวกยิวที่อาศัยอยู่ในแผ่นดินอียิปต์ที่มิกดล ทาปานเฮต เมมฟิส และในแผ่นดินปัตโรสว่า พระยาเวห์จอมทัพพระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า พวกเจ้าได้เห็นเหตุร้ายทั้งสิ้นที่เรานำมาเหนือกรุงเยรูซาเล็มและเหนือทุกเมืองของยูดาห์ ดูสิ ทุกวันนี้เมืองเหล่านั้นก็ถูกทิ้งร้าง ไม่มีใครอาศัยอยู่ เพราะความอธรรมซึ่งพวกเขาได้กระทำได้ยั่วยุเราให้โกรธ ด้วยการที่พวกเขาไปเผาเครื่องหอม และปรนนิบัติพระอื่นๆ ซึ่งเขาไม่รู้จัก ไม่ว่าเขาเอง หรือพวกเจ้า หรือบรรพบุรุษของเจ้า อย่างไรก็ดี เราได้ใช้บรรดาผู้รับใช้ของเราคือพวกผู้เผยพระวจนะ มายังเจ้าครั้งแล้วครั้งเล่ากล่าวว่า ขออย่าทำสิ่งที่น่ารังเกียจ ซึ่งเราเกลียดชังนี้เลย แต่พวกเขาก็ไม่ฟังหรือเงี่ยหูฟัง โดยหันจากความชั่วร้ายของเขา และไม่เผาเครื่องหอมแก่พระอื่น ดังนั้นเราจึงได้เทความโกรธและความกริ้วของเราออก ให้พุ่งขึ้นในเมืองต่างๆของยูดาห์และตามถนนหนทางของกรุงเยรูซาเล็ม และเมืองเหล่านั้นก็กลายเป็นที่ทิ้งร้างและร้างเปล่าอย่างทุกวันนี้ และบัดนี้พระยาเวห์พระเจ้าจอมทัพ พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า ทำไมพวกเจ้าจึงทำความชั่วร้ายนี้แก่ตัวเจ้าเอง และตัดเอาผู้ชายผู้หญิง ทั้งทารกและเด็กออกเสียจากท่ามกลางยูดาห์จนไม่มีคนเหลืออยู่ไว้แก่เจ้าเลย ทำไมพวกเจ้าจึงยั่วยุเราให้โกรธด้วยงานแห่งมือของเจ้า ด้วยการเผาเครื่องหอมแก่พระอื่น ในแผ่นดินอียิปต์ที่เจ้ามาอาศัยอยู่นั้น เพื่อเจ้าจะต้องถูกตัดออก และเป็นที่สาปแช่ง และตำหนิท่ามกลางบรรดาประชาชาติแห่งแผ่นดินโลก เจ้าได้ลืมความอาธรรมของบรรพบุรุษของเจ้า ความอาธรรมของบรรดากษัตริย์แห่งยูดาห์ ความอาธรรมของบรรดามเหสีของพวกเขา ความอาธรรมของพวกเจ้าเอง และความอาธรรมของบรรดาภรรยาของเจ้า ซึ่งพวกเขาได้ทำในแผ่นดินยูดาห์ และในถนนของกรุงเยรูซาเล็มเสียแล้วหรือ จนถึงทุกวันนี้ พวกเขาก็ไม่ได้ถ่อมตัวลงหรือเกรงกลัว หรือดำเนินตามธรรมบัญญัติ หรือตามกฎเกณฑ์ของเรา ซึ่งเราให้มีไว้แก่พวกเจ้าและบรรพบุรุษของเจ้า เพราะฉะนั้นพระยาเวห์จอมทัพพระเจ้าแห่งอิสราเอลจึงตรัสดังนี้ว่านี่แน่เราจะมุ่งหน้าของเราต่อสู้เจ้าด้วยหายนะและจะตัดยูดาห์ออกเสียทั้งหมด เราจะเอาคนยูดาห์ที่เหลืออยู่ไปเสียผู้ซึ่งมุ่งหน้ามาที่แผ่นดินอียิปต์เพื่อจะอาศัยอยู่นั้น และพวกเขาจะถูกผลาญเสียหมดเขาจะล้มลงในแผ่นดินอียิปต์เขาจะถูกผลาญด้วยดาบและด้วยการกันดารอาหารตั้งแต่ผู้น้อยที่สุดจนถึงผู้ใหญ่ที่สุด พวกเขาจะตายด้วยดาบและด้วยการกันดารอาหารและเขาจะกลายเป็นคำสาปเป็นที่น่าหวาดหวั่นเป็นคำแช่งและเป็นคำตำหนิ เราจะลงโทษคนเหล่านั้นผู้อาศัยอยู่ในแผ่นดินอียิปต์ดังที่เราลงโทษกรุงเยรูซาเล็มด้วยดาบด้วยการกันดารอาหารและด้วยโรคระบาดจนคนยูดาห์ที่เหลืออยู่ผู้ซึ่งมาอาศัยในแผ่นดินอียิปต์นั้นจะไม่รอดพ้น หรือเหลือกลับไปยังแผ่นดินยูดาห์ที่ซึ่งเขาปรารถนาจะกลับไปอาศัยอยู่เพราะว่าเขาจะไม่ได้กลับไป นอกจากผู้ลี้ภัยบางคน แล้วผู้ชายทุกคนที่รู้ว่าภรรยาของตนได้ถวายเครื่องหอมแก่พระอื่นและผู้หญิงทุกคนที่ยืนอยู่ใกล้เป็นที่ชุมนุมใหญ่ คือประชาชนทั้งหมดที่อาศัยในปัตโรสในแผ่นดินอียิปต์ได้ตอบเยเรมีว่า สำหรับถ้อยคำซึ่งท่านได้บอกแก่เราในพระนามของพระยาเวห์นั้นเราจะไม่ฟังท่านแต่เราจะทำทุกสิ่งที่เราได้บนไว้คือเผาเครื่องหอมถวายเจ้าแม่แห่งฟ้าสวรรค์ และเทเครื่องดื่มถวายแด่พระนางดังที่เราได้ทำทั้งพวกเราและบรรพบุรุษของเรา บรรดากษัตริย์และเจ้านายของเราในเมืองต่างๆของยูดาห์และตามถนนหนทางในกรุงเยรูซาเล็ม ทำอย่างนั้นแล้วเราจึงมีอาหารบริบูรณ์และอยู่เย็นเป็นสุขและไม่เห็นสิ่งร้ายใดๆ ตั้งแต่เรางดการเผาเครื่องหอมถวายเจ้าแม่แห่งฟ้าสวรรค์และเทเครื่องดื่มถวายแก่พระนางเราก็ขัดสนทุกอย่างและถูกผลาญด้วยดาบและด้วยการกันดารอาหาร และพวกผู้หญิงกล่าวว่า เมื่อเราเผาเครื่องหอมถวายเจ้าแม่แห่งฟ้าสวรรค์และเทเครื่องดื่มถวายแก่พระนางที่เราได้ทำขนมพิมพ์รูปพระนางถวาย และที่ได้เทเครื่องดื่มถวายแก่พระนางนั้น เราทำนอกเหนือความเห็นชอบของสามีของเราหรือ แล้วเยเรมีได้ตอบประชาชนทั้งสิ้นทั้งพวกผู้ชายและผู้หญิงคือประชาชนทั้งปวงผู้ให้คำตอบแก่ท่านว่า สำหรับเครื่องหอมที่ท่านได้เผาถวายในเมืองต่างๆของยูดาห์ และตามถนนหนทางกรุงเยรูซาเล็ม ทั้งตัวท่าน บรรพบุรุษของท่าน บรรดากษัตริย์และเจ้านายของท่าน และประชาชนแห่งแผ่นดินนั้น พระยาเวห์ไม่ได้ทรงจดจำไว้หรือ พระองค์ไม่ได้ทรงนึกถึงหรือ พระยาเวห์จะทรงทนต่อการกระทำอันชั่วร้ายของท่าน และสิ่งน่ารังเกียจ ซึ่งท่านได้ทำนั้นต่อไปอีกไม่ไหวแล้ว เพราะฉะนั้น แผ่นดินของท่านจึงได้กลายเป็นที่ทิ้งร้างและที่ร้างเปล่า และเป็นที่สาปแช่ง ปราศจากคนอาศัยดังทุกวันนี้ เพราะว่าท่านได้เผาเครื่องหอม และเพราะว่าท่านได้ทำบาปต่อพระยาเวห์และไม่เชื่อฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์ หรือดำเนินตามธรรมบัญญัติของพระองค์ ตามกฎเกณฑ์ของพระองค์ และตามพระโอวาทของพระองค์ โทษนี้จึงได้ตกแก่ท่านดังทุกวันนี้ เยเรมีได้กล่าวแก่ประชาชนทั้งสิ้น และพวกผู้หญิงทุกคนว่า คนยูดาห์ทั้งสิ้นผู้อยู่ในแผ่นดินอียิปต์เอ๋ย จงฟังพระวจนะของพระยาเวห์ พระยาเวห์จอมทัพ พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า เจ้าและภรรยาของเจ้าได้ยืนยันด้วยปาก และได้ลงมือทำด้วยโดยกล่าวว่า เราจะแก้บนซึ่งเราได้บนไว้แน่นอน คือเผาเครื่องหอมถวายเจ้าแม่แห่งฟ้าสวรรค์ และเทเครื่องดื่มถวายแก่พระนาง เมื่อเจ้าได้บนไว้ก็แก้บนไปเถอะ ดังนั้นคนยูดาห์ทั้งสิ้น ผู้อยู่ในแผ่นดินอียิปต์เอ๋ย จงฟังพระวจนะของพระยาเวห์ พระยาเวห์ตรัสว่า นี่แน่ เราได้ปฏิญาณโดยนามยิ่งใหญ่ของเราว่า ปากของคนยูดาห์ตลอดทั่วแผ่นดินอียิปต์จะไม่ออกนามของเรา โดยกล่าวว่า พระยาเวห์องค์เจ้านายทรงพระชนอยู่ตราบใด นี่แน่ เราคอยดูอยู่เพื่อจะลงโทษ ไม่ใช่เพื่อให้สิ่งดี คนยูดาห์ทั้งสิ้นผู้อยู่ในแผ่นดินอียิปต์จะถูกผลาญเสียด้วยดาบ และด้วยการกันดารอาหาร จนกว่าจะถึงที่สุดของพวกเขา พวกที่หนีพ้นดาบและได้กลับจากแผ่นดินอียิปต์ไปยังแผ่นดินยูดาห์มีจำนวนน้อย และคนยูดาห์ที่เหลืออยู่ทั้งสิ้น ผู้มาอาศัยอยู่ที่แผ่นดินอียิปต์จะทราบว่าคำของใครจะยั่งยืน เป็นคำของพวกเขาหรือคำของเรา พระยาเวห์ตรัสว่า เราจะลงโทษเจ้าในสถานที่นี้ เพื่อเจ้าจะได้ทราบว่าคำของเราซึ่งมุ่งร้ายต่อเจ้าจะคงอยู่เป็นแน่ นี่จะเป็นหมายสำคัญแก่เจ้า พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า นี่แน่เราจะมอบฟาโรห์โฮฟรากษัตริย์แห่งอียิปต์ไว้ในมือศัตรูของเขา และในมือของคนเหล่านั้นที่แสวงเอาชีวิตของเขา ดังที่เราได้มอบกษัตริย์แห่งยูดาห์ไว้ในมือของเนบูคัดเนสซาร์แห่งบาบิโลน ผู้ซึ่งเป็นศัตรูของเขาและแสวงเอาชีวิตของเขา เยเรมีย์บทที่สี่สิบห้า คำปลอบโยนสำหรับบารุก ถ้อยคำซึ่งเยเรมีย์ผู้เผยพระวจนะกล่าวแก่บารุกบุตรเนริยาเมื่อเขาเขียนถ้อยคำเหล่านี้ลงในหนังสือตามคำบอกของเยเรมีย์ในปีที่สี่แห่งรัชกาลเยโฮยาคิมโอรสของโยสิยากษัตริย์แห่งยูดาห์ว่า บารุกเอ๋ยพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสกับท่านดังนี้ว่าเจ้าว่าวิบัติแก่ข้าเพราะพระยาเวห์ทรงเพิ่มความทุกข์เข้าในความเจ็บของข้าข้าเหน็ดเหนื่อยด้วยการคร่ำครวญของข้าข้าไม่พบความสงบเลย พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าเจ้าจงบอกเขาว่านี่แน่สิ่งใดที่เราก่อสร้างขึ้นเราจะทำลายลงและสิ่งใดที่เราได้ปลูกเราจะถอนออกคือแผ่นดินทั้งหมด และเจ้าจะหาสิ่งใหญ่โตเพื่อตัวเองหรืออย่าหามันเลยเพราะพระยาเวห์ตรัสว่านี่แน่เราจะนำเหตุร้ายมาเหนือมนุษย์ทั้งสิ้นแต่เราจะให้ชีวิตของเจ้าแก่เจ้าเป็นบำเหน็จแห่งการสงครามในทุกสถานที่ที่เจ้าจะไป เยเรมีย์บทที่สี่สิบหก การพิพากษาอียิปต์ พระวจนะของพระยาเวห์มายังเยเรมีย์ผู้เผยพระวจนะเกี่ยวกับบรรดาประชาชาติ เรื่องอียิปต์เกี่ยวกับกองทัพของฟาโรห์เนโคกษัตริย์แห่งอียิปต์ซึ่งอยู่ที่ริมแม่น้ำยูเฟรติสที่เมืองคาราเคมิชและซึ่งเนบูคัดเนสซาร์กษัตริย์แห่งบาบิโลนได้ตีแตกในปีที่สี่แห่งรัชกาลเยโฮยาคิมโอรสของโยสิยากษัตริย์แห่งยูดาห์ว่าจงเตรียมดั้งและโล่และเข้าประชิดสงครามจงผูกอานม้าและขึ้นขี่เถิด จงสวมหมวกเข้าประจำที่จงขัดหอกจงสวมเสื้อเกราะไว้ทำไมเราเห็นพวกเขาครั่นครามและหันหลังกลับ นักรบของเขาถูกตีล้มลงและรีบหนีไป พวกเขาไม่เหลียวกลับความสยดสยองอยู่ทุกด้าน พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ คนเร็วก็หนีไปไม่ได้นักรบก็หนีไปไม่รอดพวกเขาสะดุดและล้มลงในแดนเหนือข้างแม่น้ำยูเฟรติส นี่ใครกันโผล่ขึ้นมาดังแม่น้ำไนล์เหมือนแม่น้ำซึ่งน้ำของมันซัดขึ้น อียิปต์โผล่ขึ้นมาดั่งแม่น้ำไนล์เหมือนแม่น้ำของมันซัดขึ้น เขาว่าข้าจะขึ้นข้าจะคลุมโลกข้าจะทำลายเมืองต่างๆและชาวเมืองนั้นเสียม้าทั้งหลายเอ๋ยรุดหน้าไปเถิดรถรบทั้งหลายเอ๋ยเดือดดาลเข้าเถิด จงให้นักรบออกไป คือคนคูชและคนพูตผู้ถือโล่ คนลูดิมผู้ถือและโก่งธนูวันนั้นเป็นวันแห่งพระยาเวจอมทัพเป็นวันแห่งการแก้แค้นที่จะแก้แค้นศัตรูของพระองค์ดาบจะกินจนอิ่มและดื่มโลหิตของเขาจนเต็มคราบ เพราะพระยาเวองค์เจ้านายผู้ทรงเป็นจอมทัพทรงเตรียมสัตวบูชาในแดนเหนือข้างแม่น้ำยูเฟรติส ธิดาพรหมจารีแห่งอียิปต์เอ๋ยจงขึ้นไปที่กิเลอาดและไปเอายามาเจ้าได้ใช้ยาเป็นอันมากแล้วแต่ก็ไร้ผลสำหรับเจ้านั้นรักษาไม่หาย บรรดาประชาชาติได้ยินถึงความอายของเจ้าและโลกก็เต็มด้วยเสียงคร่ำครวญของเจ้าเพราะว่านักรบสะดุดกันเอง พวกเขาได้ล้มลงด้วยกันทั้งคู่ บาบิโลนจะโจมตีอียิปต์ พระวจนะซึ่งพระยาเวตรัสกับเยเรมีผู้เผยพระวจนะ เรื่องการมาของเนบูคัดเนสซาร์กษัตริย์แห่งบาบิโลนเพื่อจะโจมตีแผ่นดินอียิปต์ว่า จงประกาศในอียิปต์และป่าวร้องในเมืองมิกดล จงป่าวร้องในเมืองเมมฟิสและทาปานเหต จงกล่าวว่าเข้าประจำที่และเตรียมพร้อมเพราะว่าดาบจะสังหารคนที่อยู่รอบตัวเจ้า ทำไมพระอาบิสจึงหนีเสียเล่าทำไมรูปวัวผู้ของเจ้าไม่ยืนมั่นอยู่เพราะว่าพระยาเวทรงผลักเขาล้มลงฝูงชนสะดุดและต่างก็ล้มทับกัน และพวกเขาพูดว่าลุกขึ้นเถอะให้เรากลับไปยังชนชาติของเราไปยังแผ่นดินที่เราถือกำเนิดมาไปจากดาบของผู้บีบบังคับ พวกเขาเรียกฟาโรห์กษัตริย์แห่งอียิปต์ว่าผู้ส่งเสียงดังผู้ปล่อยให้โอกาสผ่านไป พระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระนามว่าพระยาเวจอมทัพตรัสว่า เรามีชีวิตอยู่แน่ฉันใด จะมีผู้หนึ่งมาเหมือนภูเขาทาโบท่ามกลางภูเขาทั้งหลายและเหมือนภูเขาคาราเมลข้างทะเล เจ้าผู้อาศัยอยู่ในอียิปต์เอ๋ย จงเตรียมข้าวของสำหรับตัวเจ้าเพื่อการถูกกวาดไปเป็นเชลยเพราะว่าเมืองเมมฟิสจะกลายเป็นที่ร้างเปล่าเป็นที่ปรักหักพังปราศจากผู้อาศัย อียิปต์เป็นโคสาวตัวงามแต่ตัวเหลือบจากทิศเหนือมาจับเธอแม้ว่าพวกทหารรับจ้างที่มาอยู่ท่ามกลางเธอก็เหมือนลูกโคที่ได้ขุนไว้ พวกเขาหันกลับและหนีไปด้วยกัน พวกเขาไม่ได้ตั้งมั่นอยู่ เพราะวันแห่งภัยพิบัติได้มาเหนือเขา เป็นเวลาแห่งการลงโทษเขา เธอทำเสียงเหมือนงูที่เลื้อยออกไป เพราะพวกเขาเข้ามาเหมือนกองทัพ และมาสู้กับเธอด้วยขวาน เหมือนคนโค่นต้นไม้ พระยาเวห์ตรัสว่า พวกเขาจะโค่นป่าของเธอลง แม้ไม่สามารถฝ่าเข้าไปได้ เนื่องจากพวกเขามีจำนวนมากกว่าฝูงตั๊กแตนที่นับไม่ถ้วน ธิดาของอียิปต์จะต้องอับอาย เธอจะถูกมอบไว้ในมือของชนชาติหนึ่งจากทิศเหนือ พระยาเวห์จอมทัพ พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสว่า นี่แน่ เราจะนำการลงโทษมาเหนือพระอาโมนแห่งเมืองเทเบส ฟาโรห์อียิปต์ บรรดาพระและกษัตริย์ทั้งปวงของเมืองนั้น คือมาเหนือฟาโรห์และคนเหล่านั้นที่วางใจในท่าน เราจะมอบพวกเขาไว้ในมือของบรรดาผู้ที่แสวงเอาชีวิตของเขา และในมือของเนบูคัดเนสซาร์ กษัตริย์แห่งบาบิโลน และข้าราชการของท่าน ภายหลังอียิปต์จึงจะมีคนอาศัยอยู่อย่างสมัยก่อน พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ พระเจ้าจะช่วยกู้อิสราเอล ยาโคบผู้รับใช้ของเราเอ๋ย อย่ากลัวเลย อิสราเอลเอ๋ย อย่าตกใจเลย เพราะนี่แน่ เราจะช่วยเจ้าให้รอดจากที่ไกล และช่วยลูกหลานของเจ้าจากแผ่นดินที่พวกเขาเป็นเชลย ยาโคบจะกลับมา และมีความสงบและความสบาย และไม่มีใครทำให้เขากลัว ยาโคบผู้รับใช้ของเราเอ๋ย อย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้า พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ เราจะทำให้ประชาชาติทั้งสิ้นมาถึงอวสาน คือประชาชาติที่เราได้ขับไล่เจ้าให้ไปอยู่นั้น แต่ส่วนเจ้า เราจะไม่ทำให้ถึงอวสานเสียทีเดียว เราจะตีสอนเจ้าตามขนาด เราจะไม่ปล่อยเจ้าไปโดยไม่ถูกลงโทษเป็นอันขาด